สวัสดีค่ะ หวยลาวชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ รอบวันที่ 1 เดือนพฤศจิกา รอบวันจันทร์นะคะ สำหรับของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วตัวเลขที่ออกก็คือ 5686 เนาะ 5686 จะเป็นชุดนี้นะคะ สำหรับตัวที่ให้ไปนะคะ เลขเด่นทั้งหมดไม่เข้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขออกมาเป็นเลขหามนะ เลข 5 เลข 5 เจอสูตรทั้งหมด 3 สูตรนะคะ เลข 5 เลข 6 เจอแค่สูตรเดียวนะคะ 1 สูตร แล้วก็เลข 8 3 สูตร ในรอบนี้นะคะ ในรอบนี้จะออกเป็นตัวที่มาน้อยนะ ตัวที่มาน้อยหมดเลยนะคะ เลข 5 มา 1 ตัว เลข 5 เลข 6 เลข 6 นี่เจอน้อยสุดเลยนะ เจอ 1 สูตรนะคะ แต่ว่าตัวเลข 6 เนี่ยมาเข้าทั้ง 2 ตัวเลย สองตำแหน่งนะ หลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ ต่อมาก็เป็นเลข 8 เลข 8 นี่มา 3 สูตร เลข 8 มาเข้าที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 แล้วก็มีติดที่หลักหมื่นด้วยนะ มาเลขที่เจอสูตรน้อยหมดเลยนะคะ ตัวเลขที่เราเจอสูตรเยอะก็จะมีประมาณนี้นะคะ 32 04 แล้วก็ 1 ก็เจอ 3 เหมือนกัน ตัวที่เจอเยอะ 3204 นะคะ ลองสังเกตดูนะ ไม่มาสักตัวเลยนะคะ ไม่มาเลยในรอบนี้เนาะ วันที่ 29 เดือนตุลานะคะ รอบนี้ รอบที่ผ่านมาเนาะ ก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าหมดเลยนะ หลุดหมดเลยนะคะ ตัวเลขที่เราให้ไปเนาะ เข้าตัวที่มาน้อย เจอสูตรน้อย เดี๋ยวมาดูในรอบของวันที่ 1 นะคะ 1 พฤศจิกายนนะ ตัวเลขนะคะของเราเป็นการคำนวณนะคะ ตัวเลขมีผิดมีถูกนะคะ ก็แจ้งไว้ในคลิปแล้วเนาะ เราก็พยายามจะหามาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณกันนิดนึงเนาะ ตัวเลขนะคะในรอบของวันที่ 1 นะ 1 พฤศจิกา สูตรที่หาไปทั้งหมด 37 สูตรนะคะ 37 สูตร ตัวที่เยอะในรอบนี้เราจะแบ่งเป็น 2 ชุดนะคะ ตัวเลขที่เยอะก็จะมีเลข 0 1 5 6 ตัวเลขที่เราจะจับมาเป็นเลขเด่นในรอบนี้นะคะ เราจะเป็นตัวเลขเยอะเหมือนเดิมนะ ตัวเลขที่มีสูตรเยอะเหมือนเดิมนะคะ ประกอบไปด้วยตัวเลข 1 นะคะ ตัวแรก ตัวที่ 2 6 3 นะคะ เป็น 0 และตัวที่ 4 เป็น 5 นะคะ 1605 ก็คือ 1605 นะคะ ตัวเลข 5 มาเยอะ ก็ตัวเลขจริงๆอ่ะไม่แน่ใจว่าจะหลุดหรือเปล่า เพราะว่ามาเยอะแล้วนะ แต่ว่าก็หยิบมาเป็นตัวเด่นก่อน ไม่กล้าทิ้งเนาะ ก็ในรอบนี้ตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ เราจับตัวเลขที่มาเยอะนะคะ เจอสูตรเยอะมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ก็คือชุดนี้นะ 0 1 5 และ 6 ชุดนี้นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นสำหรับใครที่ชอบตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขน้อยเนาะ มันจะมีใกล้เคียงอยู่ 2 4 7 9 นะคะ ตัวนี้คือตัวเลขที่เป็นชุดรองดีกว่าเนาะ เป็นชุดรองนะคะ เราไม่ได้ตัวเลขสำหรับตัวเลข 2 ตัวเลขบนล่าง จับคู่เด่น จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ เราไม่ได้จับตัวชุดนี้นะ เราจะจับเป็นชุดนี้นะคะ แต่อาจจะมีจับคู่กับชุดที่ 2 ของเรานะคะ มาดูกันก่อนเนาะ สำหรับ 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ 2 ตัวเด่นบนล่าง ก็จะมี สำหรับ 2 ตัวเด่นบนล่างนะคะ 2 ตัวเด่นบนล่างจะมี 15 นะคะ 56 10 16 57 26 50 46 24 และ 12 นะคะ เลข 2 ก็จะมีในชุดนี้นะ เลข 4 เลข 7 เลข 9 นะคะ ตัวเลขนะคะ เราจะสำหรับเลขเด่น ชุดเลขเด่นบนล่างนะคะ เน้นๆ นะคะ ในรอบนี้ก็คือตัวนี้นะ เลขเด่นแล้วก็เลขรองนะคะ ของเราจะเน้นเป็นชุดนี้นะคะ 4 ตัว 16 05 นะคะ เป็นชุดนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดเล็กนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เน้นชุดนี้ให้นะ ตัวเลขที่เราเน้นก็คือ 4 ตัวนี้นะคะ อันนี้คือแยกออกมาให้ดูว่ามันจะมีอีกชุดหนึ่งที่ตัวเลขใกล้เคียงกันนะ สูตรที่เจอ 3 ตัวเนาะ 3 ตัวก็จะมี 2 มี 4 มี 7 มี 9 นะคะ ก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆ ดู แยกให้เพื่อนๆ ดู จะได้เห็นชัดๆ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือชุดอีกชุดหนึ่งที่เจอน้อยนะคะ จับคู่ 3 ตัวนะคะ จับชุด 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ในรอบนี้ ตัวเลขที่แอดมินจับให้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ จะดูเป็นเลขเด่นอย่างเดียวก็ได้ เลขเด่นก็จะมี 4 ตัวนะคะ ก็คือ 16 05 นะคะ ชุดเดียวนะคะ สำหรับชุด 3 ตัว 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ในรอบนี้จะเป็น 105 165 046 แล้วก็ 126 นะคะ 4 ชุดเนาะ 4 ชุดนะคะ ชุด 4 ตัว ชุด 4 ตัวในรอบนี้จะจับให้เป็น 2 ชุดนะ ประกอบไปด้วย 1 6 นะ 61 05 นะคะ ชุดแรก อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 7249 นะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็จับชุด 4 ตัว 4 ตัวจะเป็นชุดแรกก็คือชุดนี้ 1 6 6105 บนด้านนี้นะคะ 6105 นะ ส่วน 7249 จะเป็นชุดที่เจอสูตรรองลงมานะคะ ก็จะเป็น 7 นะคะ 249 บนด้านนี้นะคะ กลับกันนะ วนด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็จะวนด้านนี้ วนไปด้านนี้นะคะ เป็น 2 ชุด สำหรับตัวที่เน้นเพิ่มเติมนะคะ เน้นเพิ่มเติม ตัวที่เน้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ดูเป็นชุดอื่นได้นะคะ อันนี้คือแอดมินเน้นเพิ่มเติมให้นะคะ ในรอบนี้ตัวเลขที่แอดมินเน้นนะคะ แอดมินเน้นนะคะ ก็จะเป็นเลข 1 กับเลข 6 นะ ก็คือเลขเด่นชุดนี้เลยนะคะ เลข 5 เลข 5 เจอเยอะ ก็เลยจับมาเป็นตัวรองนะคะ เพราะว่าส่วนมากตัวที่มาเยอะๆ เนี่ย โอกาสที่จะหลุดก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยหยิบมาเป็นตัวรองนะคะ จะทิ้งเลยก็ไม่ได้นะคะ ก็เสียดายเนาะ บางครั้งเราก็ตัดตัวถูกออกอะ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ ก็เลยจับมาเป็นตัวรองให้นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ในรอบนี้ที่เน้นให้ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ 16 นะ 26 นะคะ 56 แล้วก็ 46 ใจชอบเลข 6 นะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถตามได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ปล่อยผ่านเนาะ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะ ในรอบวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มีสตินะคะ เลือกนำตัวเลขไปใช้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ